ฮัลโหลกราบสวัสดีชาว Chimera land ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้คุณอยู่กับผมนานานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาเมล็ด Grand tree soul นะครับGrand tree soul ที่ผมว่าก็จะเป็นเมล็ดอันนี้นะครับ เมล็ดนี้นะครับสามารถเอาไป craft อาวุธได้นะครับ แล้วก็เอาไป craft ปืนสายฟ้าที่ 12 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเอาไปอัพแปลงผักเลเวล5แล้วก็เลเวล6นะครับ ก็จะติดอยู่ที่ Grand tree soul นี้เนาะหลายๆคน วิธีการหานะครับมันจะ drop จากต้นไม้ระดับสีแดงอันนี้นะครับผม โดยการหาเมล็ดต้นไม้สีแดงนะครับ ก็คือเจ้าอันนี้นะครับ เราสามารถหาได้จากการไปตัดต้นไม้ระดับสีม่วงนะครับ ที่มันเป็นต้นไม้เรืองแสงอยู่ตาม map นะครับพอตัดแล้วเนี่ยมันจะสุ่ม drop seed ต้นไม้มาด้วยนะครับ แล้วก็ การปลูกต้นไม้ระดับสีแดงนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะปลูกไปแล้วแล้วพอเก็บเนี่ยมันจะไม่ได้ Grand tree soul ใช่ไหมครับ เพราะว่าการปลูก Grand tree soul เนี่ยมันมีข้อแม้นะครับ ระดับการปลูกเนี่ยมันจะต้องอยู่ที่แปลงเลเวล6นะครับ ก็คือแปลงระดับสุดท้ายนั่นเองนะครับ จะเป็นแปลงระดับสีแดงแบบนี้นะครับ จึ๊บ field level 6นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย โดยเราต้องทำการอัพระดับแปลงให้เป็นสีแดงก่อนนะครับ ถึงจะทำการปลูกแล้วก็ drop เป็น Grand tree soul นะครับ โอเค แล้วก็ตอนตัดเนี่ย มันจะใช้ขวานระดับสีม่วงนะครับ ที่ใช้ตัดต้นไม้เรืองแสงตาม map เนี่ยในการเก็บนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บให้ดูนะครับ การันตี1เมล็ดต่อ1ต้นนะครับปึ๊บ ชึบ ตัดมาแล้ว เห็นไหมครับว่าจะขึ้นมาแล้วตรงนี้นะครับ มันจะการันตีต้นละ1อันนะครับ ชึบ ชึบ โอเค แล้วก็ ระยะเวลาในการปลูกเนี่ยค่อนข้างที่จะนานนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่ากี่วันนะครับ เวลาก็จะขึ้นนะครับ เวลา harvest เก็บเกี่ยวเนี่ย ก็จะเป็น to sky 21 22 ชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็นประมาณ เกือบ3วันนะครับ 2 วัน 22 ชั่วโมงนะครับ ในการเก็บเกี่ยวเมล็ด แล้วก็ วิธีการเก็บวิธีการดูแลเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ เราก็ทำแปลงระดับสีแดงเนี่ยรดน้ำให้เต็มแล้วก็เอามาใส่ปุ๋ย รดน้ำนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลย แล้วก็พื้นที่แปลงที่เหลือเนี่ยเราสามารถเอา ผักหรือว่าอะไรมาปลูกก็ได้นะครับ ถ้าแปลงมันเหลือโอเค ก็ วิธีการหาเจ้าเมล็ด Grand tree soul ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ ก็ไม่ยากนะครับ มันจะยากตรงแค่การอัพแปลงให้เป็นระดับสีแดงนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะครับ เพราะว่า ตอนเราขึ้นแปลงทองเนี่ยเราก็ทำนานแล้วใช่ไหมพอขึ้นแปลงทองเสร็จเนี่ยเราต้องมาอัพเป็นสีแดงก็คือแบบ ยากคูณ2นะครับ อาจจะใช้เวลา 3 อาทิตย์หรือ 1 เดือนนะครับ ถ้าขยันนิดนึงก็ น่าจะไม่เกิน 3 อาทิตย์นะครับ น่าจะได้แปลงระดับสีแดงนะครับ ถ้าใครอยู่ที่แปลงระดับสีม่วงอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นการบอกการ หาเมล็ด Grand tree soul แบบง่ายๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ เดี๋ยว ผมจะลงคลิปรัวๆแล้วนะครับพักนี้ก็เพิ่งเริ่มกลับมาทำคลิปเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ธนาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ